โมโมตัวดื้อมาแล้วค่ะ โมโมตัวดื้อเขาเจอตุ๊กตาตัวเล็กของเขาแล้ว เขาไป นู่น เขาไปไว้ใต้ที่นอนนู่น วันนี้พี่ติ๊ก ทำความสะอาด เอาที่นอนออกมาเขาอยู่ใต้ที่นอน โมโมตัวดื้อมาแล้วค่ะ อืมเขาเจอตุ๊กตาตัวเล็กเขาแล้ว อืมสองตัวนี้เขารักมากอืม เขารักมาก อืม เขารักมาก อืมเขาจะเล่นเขาอยู่สองตัวเนี่ยของเขาเนี่ยตัวใหม่มาเอามาให้เขาเขาก็ไม่เอา นู่น นู่น กัดน้องขนาดนั้นนะลูกโอ้ยน้องตายพอดีเลยลูก น้องตายพอดีเลย อืม มีลูกก็ไม่ห่วงขนาดนั้นเหรอลูกเอ้ย โมโม โมโมตัวแสบ ดื้อจริงๆวันวันหนึ่งเขาก็เล่นอยู่ของเขาอย่างนี้แหละ วันนี้เขาเจอตุ๊กตาเขาตัวเล็กเขา ดีใจใหญ่เลย น้องอยู่อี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 คนเดียวตอนกลางวัน แม่ก็ทำงานอยู่ห้องโน้นนะเย็บผ้าอยู่ปล่อยเขาอยู่ตรงนี้แหละ เขาไม่ชอบไปห้องโน้นนะคะ เขาชอบอยู่บนที่นอนเล่นกับตุ๊กตาเขาอย่างนี้แหละ ตอนกลางวันนะตอนมันร้อนไง พี่ติ๊กก็จะเปิดหน้าต่างตรงนี้ออกไปมันไปห้องที่ว่า เอาพริกอ่ะ มันเชื่อมต่อกันที่ว่าเห็นต้นพริกอะค่ะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละเขาเจอตุ๊กตาใหม่ตุ๊กตาตัวเล็กเขาแล้ว โอ้เขาหยอกใหญ่เลยกับลูกกับน้องเขา เนี่ยเขาจะเอาสองตัวเนี้ยตุ๊กตามีเยอะแยะหรอเขาไม่เอา เอาสองตัวเนี้ยน่ะเขาเนี่ยตั้งแต่เกิดแล้ว นั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ซื้อเข้ามานั่นแหละตอนสองเดือนนะคะ เขาเล่นมาตลอด <laughs> ตุ๊กตาสองตัวนี้ เพิ่งเจอ พี่ติ๊กวันนี้ทำความสะอาดอยู่ใต้ที่นอนเนี่ยมันไปหมักอยู่ใต้ที่นอนเนี่ย ก็ตัวเขาอะแหละเอาไปซ่อน มุดมุดอยู่ใต้ที่นอน นั่นแหละ รักมากสองตัวเนี้ย วันนั้นพี่ติ๊กยังถามอยู่ว่าตุ๊กตาตัวเล็กหนูไปไหนลูกนี่รักมากเลยตุ๊กตาตัวนี้ เล่นหยอกกันอยู่นั่นแหละหยอกตัวเนี้ยตัวตัวเล็กเนี่ยรักมาก รักมากกว่าตัวนี้นะ อืมเขาเล่นของเขาอยู่นี่แหละ เขาหยอกเขานั่น อืม เล่นกับตุ๊กตานะไม่มีใครเล่น <laughs> ตุ๊กตาหยอกกับตุ๊กตา อืม กลางวันพาไปห้องโน้นเขาก็ไม่ไปนะ ห้องที่พี่ติ๊กทำงานนั่น ไม่ไปหรอกเขาอยู่อย่างนี้แหละ อืม ก็เจอตุ๊กตาตัวเล็กเขาแล้ว โอ้ยเขาดีใจ น้องไปไหนอะหาน้องยะ ไปไหนแล้ว มาหา ฮะ เอาน้องขึ้นมา เออ เอาน้องขึ้นมา หิวข้าว กินข้าวแล้วค่ะ จ้ะ มารีมารีวิวตัวดื้อให้ดู ดื้อจริงๆ ตัวเล็กนิดเดียวแต่ดื้อ ดื้อมาก ใส่ชุดให้ก็ไม่ยอมใส่ ถอดเอง ถอดหมดเองหมด เนี่ยพี่ติ๊กจะเอาให้ดู ชุดเขาจะให้ใส่ให้เขา เขาเขาดื้อ เขาดื้อเขาไม่ยอมให้ใส่ นี่ไงคะชุด เขาดื้อ ไม่ให้ใส่ เขาบอกว่า ไม่ใส่เขากัดหมด กัดเนี่ยชุดเขา เขากัดเขาไม่ให้ใส่เขาหงุดหงิดเขา เขาหงุดหงิดเขา นี่ไงคะชุดเขา นี่ตัวนี้ เนี่ยชุดเขา ให้ใส่เขาไม่ยอมให้ใส่ เขากัด เดี๋ยวให้มันชินอีกนิดนึงก่อน <laughs> พี่ติ๊กจะใส่ให้เขา เนี่ยชุดเขาเนี่ย ชุดเขา ซื้อให้เขาเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมใส่ค่ะ จ้ะวันนี้ก็มารีวิวให้ดู เดี๋ยววันหลังใส่แล้วเขาจะ เขาอยู่ไม่เป็น ถ้าใส่แล้วเขาอยู่ไม่เป็น เขาจะหงุดหงิดหงุดหงิดเขาจะ เดี๋ยวลองเดี๋ยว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 ดูพี่ติ๊กจะลองใส่ให้ดูนะ เขาจะเป็นยังไง คอยแป๊บนะคะ เดี๋ยวมาใส่ดิ มาใส่ชุดแล้วลูก ใส่ เอฟ ซี ดูหน่อย ไหน ไหนไหนมา แม่ใส่ให้ ใส่ก่อนใส่ใส่สวยๆก่อน อย่าหนีมานี่ แม่ใส่ใส่ใส่ เฮ้ยดาราคนสวยนะโอ้ยหนูเป็นดาราแล้วนะลูกเข้าใจปะ อืมหนูเป็นดาราแล้วอืม ใส่หน่อยชุดน่ะ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่อ่ะ ใส่ชุดก่อน ใส่เห็นแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ถอดให้นะ มันเก่ง โมโมคนเก่งอยู่แล้วโมแม่ ไหนพาน้องมาเล่นเร็ว เออใส่ชุดสวยๆก่อนใส่ชุดสวยๆนะ เออใส่ชุด ใส่ชุดสวยๆก่อน ใส่ชุดสวยๆก่อนเลยนี่ นี่ดาราคนสวยใส่ชุดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วค่ะโมโมใส่ชุดแล้ว เขาใส่แล้วเขาเดินไม่เป็น นั่นไงเห็นไหม <laughs> เห็นไหมเขาจะอย่างเงี้ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมให้ใส่เขาจะกัด เขาจะกัดชุดเดี๋ยวไปกัดนะลูกไม่เอา กัดน้องกัน ใส่ชุดก่อนเดินเดินเดินให้แม่ดูก่อนโอ้ยเดินไม่เป็น <laughs> พอเขาใส่ชุดแล้วเขาเดินไม่เป็นมันหนัก เป็นไหมพรมไง นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม เขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะเดินไม่ค่อยเป็น เขาจะหงุดหงิดเขาเขาจะหงุดหงิดเขาไม่ชอบให้ใส่ชุด แล้วไปเดินไปเดินนี่ลูกเดินเร็วเร็วเร็ว เดินเดินให้ เอฟ ซี ดูก่อน เออ เดินให้ป้าป้านะอาดูก่อนลูกเดินยังไง เดินไงไหนใส่ชุดสวยแล้วเดินยังไงลูกเร็วเร็วเดิน เดินไม่เป็น <laughs> นี่ไงพี่ติ๊กถึงไม่ใส่ให้เขาไงเขาเดินไม่เป็นถ้าเขาใส่ชุดแล้วเขาจะเดินไม่เป็น นั่นแหละ นั่นแหละเขาจะเดินเขาหยงเขาหยงเขาหยงก็โกงก็โกงเขาอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบใส่ เขาไม่ชอบใส่ชุด นั่น กัดชุดด้วยนะ เห็นไหม จ้ามาดู มารีวิวให้ดูวันหลังเดี๋ยวใส่ใหม่ให้เขาชินก่อน เดี๋ยวพี่ติ๊กจะถ่ายให้ดูมากกว่านี้นะคะจ้าวันนี้มาสวัสดีทุกคนค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาซึมินาไซ